ก่อนจัดฟันได้มีปัญหาฟันเราเหยินแล้วเวลายิ้มมันยิ้มไม่มั่นใจก็จะโดนบูลลี่ด้วยมาถึงทักเราไม่ได้เรียกชื่อเราอย่างเงี้ยเรียกเราว่าเหยิน ชื่อกนิษฐาชมุศรีนะคะชื่อเล่นชื่อก้อย ก่อนจัดฟันได้มีปัญหาฟันเราเหยินแล้วเวลายิ้มมันยิ้มไม่มั่นใจแล้วอีกอย่างก็จะโดนบูลลี่ด้วยมาถึงทักเราไม่ได้เรียกชื่อเราอย่างเงี้ยเรียกเราว่าเหยินตอนแรก fail ทำไมต้องล้อเราแบบนี้ด้วย
ทำไมต้องล้อเราแบบนี้ด้วย
ทำให้รู้สึกว่าเราขาดความมั่นใจ ช่วงฝึกงานได้มีการไปทำงานที่ไปรษณีย์อะค่ะเราจะพบปะลูกค้าด้วยแล้วการพูดคุยมันก็ต้องใช้ในการพูดในการยิ้มในการทักทายมันทำให้เราตัดสินใจที่ว่าต้องมาทำฟันเพื่อสร้างบุคลิกให้เราแบบดูดีขึ้นด้วยเวลาการพูดคุยเรากล้ามากขึ้น เรามาเจอ Facebook Teeth Talk Clinic เราก็เลยเข้าไปดูด้วยที่ว่ามีโปรโมชั่นมีคนเข้าไปและประทับใจในการบริการของคลินิกหมอก็พูดจาดีมากในการวางแผนต่างๆรู้สึกว่าโอเคมากๆ ที่หมอบอกเป็นเคสยากฟันบนของเราอะข้อฟันล่างแบบลึกพอสมควรค่ะก็เลยทำให้แบบว่าหมอต้องวิเคราะห์วางแผนแต่ละขั้นตอนเพื่อให้ทำไปตาม step ตอนที่หมอวางแผนให้เราจะชัดเจนตรงที่ว่าเขาจะวางที step คนไข้เดือนต่อไปต้องถอนฟันแบบว่าให้เราเลือกได้เลยว่าจะถอนข้างซ้ายหรือข้างขวาก่อนไม่ต้องกังวลด้วยว่าเราจะเลือกได้ไหมบางคนที่เจอคลินิกมาแบบว่ามันจะเลือกไม่ได้เงี้ยมันต้องตาม step ของเขาแต่ว่าเราสามารถเลือกได้เหมือนเรามีส่วนร่วมในการรักษาด้วยค่ะ จัดฟันที่ Teeth Talk ได้ประมาณ 9 เดือนค่ะรู้สึกแบบว่าฟันเราเริ่มสวยแล้วเราจะได้กลับไปยิ้มสวยแล้วนะเรากล้ายิ้มเรากล้าพูดเรากล้าคุยมากขึ้นจากแต่ก่อนเวลายิ้มแบบเราต้องหุบยิ้มไม่กล้ายิ้มให้เห็นฟันเลย ตอนที่เพื่อนจัดฟันก่อนเราแล้วเราเข้าฟันก่อนเพื่อนนะเพื่อนก็มาถามมาปรึกษาว่าทำไมของเราเข้าเร็วทั้งที่ว่าเราเพิ่งมาทำไม่ถึงปีด้วยซ้ำเพื่อนก็เลยว่าสนใจคลินิกนี้โอเคมากเลยก็ทำแบบว่าอยากย้ายมาคลินิกเราด้วย อยากจะบอกคนที่ประสบปัญหาเป็นเคสยากคลินิกเนี้ยสามารถทำให้เราได้ด้วยที่ว่าคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่าในการที่จะทำแผนต่างๆเนี้ยหมอเขาจะให้เรามีส่วนร่วมในการวางแผนค่ะเวลาทำเรามั่นใจด้วยที่ว่าหมอเป็นมืออาชีพอยู่แล้วจะคอยแนะนำเราหรือว่าเราสงสัยอะไรเราสามารถถามเขาได้เลยโดยที่แบบเราไม่ต้องกลัวว่าหมอจะไม่ตอบคำถามอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะใครที่สนใจสามารถมาติดต่อทางคลินิก Teeth Talk ได้ด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจคุณสร้างได้ที่ Teeth Talk Dental Clinic ค่ะ